นี่
ไปวงเวียงวงเวียง
ดูดิเนี่ยมันดำตึ๊บเลยอะ
มาฝั่งนี้
ดำ
มาฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งไหนวะ
ไม่ถ่ายหาตัวเองดิ
ดูแล้ว test
ร่มเปล่า
ฮะ ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว ไป เลย เฮ้ยอย่าทิ้งลงไปเลยนะ
ไป บ๊ายบาย
หนึ่ง
อ้าย
นี่ครับนักแข่งนะครับเมื่อกี้เมื่อวานตกรอบไปนะครับ เล่นยังไงให้ตกรอบครับ
ไอตัวมันสู้ไม่ได้ตัวมันสู้ไม่ได้
ต้องบวกเพิ่มเอา
ต้อง
ต้องเอาดีไปบวกเพิ่มใช่ไหมดีนั้นอ่ะ
ลากาเซตอะ
เอาแล้วก็เซ็ตไปบวก
เอาอย่างเงี้ยไม่เล่นแม่งเลย
โอ้โห
ถ้าบวก7ติดนะเดี๋ยวขึ้นบวก8เลย
เฮ้ย
สัมภาษณ์หัวค่ำเลยครับ
อะไรนะ
วันนี้จะบวกกี่ตัวครับ
อะไรนะ
วันนี้จัดอะไรดีมาเกมครับ
ไม่มีครับ
200,000 M ครับ
แหวนเอ็ม คิดได้แล้ว
พี่อยากเห็นป้าบวก7ป่ะพี่
ดีแล้วเหรอ ดีแล้วเหรอ
จัดไป
ถ้าบวกติดนี่คือโหดเลย
เอาเนี่ยเหมือนฟันเกาอ่ะฟันเกาบวก7อ่ะ
กูไม่เอา
มันขายเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะมันขายแพงอยู่หรอก2-3 หมื่นนะ
แต่ถ้าบวก8ฟันเกา XI นี่แม่งอย่างเถื่อน
เอาที่หมาย
ยังไม่มีสีทองเลยเนี่ยโอ้โห สี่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 แล้ว
เ
สิบตัวมาพี่ เฮ้ย เอ็กไอมา ยังไงล่ะเปิดการนี่ไหลลื่นเลย ไอมาอีกตัวไป เฮ้ยอะไรนะไม่ได้กินเลย ไม่ได้กินเลย
ไอ้การทำ20ไม่ยังได้ผมไม่ดี
ยังไม่ตัวเลยก็พอ
บอกผมจะหักมาเดียว
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห สารตกตัวสั่นเลย
นี่มาวันดีจ้า
ต้องมาแล้วล่ะ
มาดิม่วง
ถือว่าตอบโจทย์นะครับ พัทยาหัวร้อน
เดี๋ยวบอกรอดเนี่ยมาก
มันเป็นแค่ตัวล่อหรือเปล่านี่มาให้ไงครับ
เงินเหลือ4,000นะครับ จากเท่าไหร่
11,000นี่ตัวล่ออีกหนึ่งตัว
มึงตัดนี่เลยไอ้ของตัวข้างหลังออกอ่ะ
เสียดายไอ้ดีเวลร้อย พี่ภาษามันมีอะไรบ้าง ไม่รู้
อ้าวดำปิ๊ดปี
ครับจอพี่
นี่มาตัวละแสนนะดูไว้ นี่คือการตีตัวละแสนนะ
ไอ้เหี้ยต่อเลขไงมึงก็บอกว่าศูนย์ว่ามันมีค่าอะไรความหมายล่ะ
เนี่ย ตัวละแสนเขาเล่นกัน เนี่ย
ต้อง3-1เปล่า
63โหดจริง
เนมาร์5ปอโมา
ที่ตัวละ2-3 ล้าน
เออ
พอดีอ่ะ
ใครมีในไม้ไอรีบลงขายนะมึงขายดีช่วงเนี้ย บอกเลย
ราคาสูงก็ได้
สูงก็ขายหมด
บอส361 3ที
เอาว่ะ
ถ้าไม่ติดเพราะไอแฮมหายใจแรง
ลองผมไปไหนไป
นี่ไง นี่ไง
สองอยู่สองอยู่
ไม่ใช่ เฮ้ยเอาอ่ะ
รอก่อนรอก่อน
ตัวนี้ที่ผมแปลก็ที่เด่นแม่ข้างบนนะ ไปแล้ว
อะไรแฮมจองเยอะเหรอ
โอ้ยจบแล้วให้แฮมจอง
แตกเลยอ่ะ
ไอ้แฮมจองไปแล้ว
คืน
แบงค์ร้อย
ไป
รอบ
แต้มยังแต้มไม่มาว่ะ
ได้มา2 ล้านเอง
เฮ้ยเอา
ไปแล้ว โอ้ย
ม่วงมากเป๊ะ
โอ้ย จบกัน
ร้อนบ้า
คนละแสนนะ
โอ้แล้วได้ดูอย่างเงี้ย
เกี่ยวไม่ยอม
เรื่องแอร์เรื่องแอร์เรื่องแอร์แล้ว
อันนี้ไม่ใช่แกนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพัทยาหัวร้อนนะตอนเนี้ย
พอดีอ่ะ8ติดก็
อ๋อแกเอาเนี่ยมาเอาไอ้ล่อ
จะขึ้นรถซี่ไง
อันนี้ตัวละ10 ล้านนะ
โอ้เย็ดเป็ด
เดี๋ยวนะเขามีรถซี่กับเขาอ่ะเขาจะขึ้นนะ
เขาจะล่อ
ชอบรออยู่
ไปเรียนโรงเรียนไหนมาวะ
ว่าชักเริ่มรอไม่มันแล้ว
นั่น
เขาติด63ไม่ทำไงเนี่ย
อ๋อ
โอนดิโอนเข้าอีกไอดีนึง
เอาว่ะ
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดอีกเหรอเมื่อยแล้วเนี่ย
จบแล้วจบแล้ว
ออกแล้วเดียว
ที่เหลือเงินล่อ
ไอ้สัตว์ที่กู้วงตรงนี้ มาของจริงแล้วเนี่ย
มาว่า
เลย
ทีเด็ดพัทยาเอาบอสไม่ไปใช้แต้มตัวนู้นเหรอ
มันแต้มเหลือ
นี่แหละ
เหลือด้วย
เอาวะแต่เริ่ม94อ่ะ
นั่นน่ะเอาไว้
ไม่ตัวนี้ก็อีกตัวนึง
แตกตื้อแชมป์ไว้
มันต้องติดสักตัว
ว่ากระทืบรอเลยดีกว่า
เด่นใช่ไหม
อันนี้เรื่อง
จังหวะเลย
แต่คนโหดอ่ะ
อุ้ย
ทำขาเบรกแม่พี่เขา
เอาชน
ทำหน้าเป็นยังกี้เลย
ไปแล้ว
มาเร็ว
อย่าไปเพ่งเล็งมันมาก
มาว่ะ ม่วง
อย่าไปยึดติดแล้วมึงเยี่ยม
บอก
ติดที่เก้า
ละทีเลยแฮม
มือเจ็ด
แล้ว
เป็นปกติ
เยี่ยมไปเที่ยวเรื่องฝนมันกลับร้อน
เริ่มไหม้
เป็นธรรมดา
เที่ยวโอ้โหมันเริ่มไม่ได้เรื่องละ
มันใส่เขียวม่วง
นี่แหละ
เดี๋ยวมันอยู่
เนี่ย20,000ตัวนี้แหละ20,000นกไอดี
เลยด้วย
มาต้องมา
เชียร์
ม่วงมาโอนโอน
มันนอนดีกว่า
หมุนไปดูครับ
ไอดี
ใครใคร
มันทำมุมกล้องเหมือนนอนซบเลย
อ่ะแล้วทำไมไม่เสียเลย
นี่เดี๋ยวกูหอมหน้ามึงนำมุมกล้องหอมแก้มดิ
จะเหลืองเลยพี่นะ
เฮ้ยตุ๊กแกเว้ย วันนี้มาทำอะไรฮะ
วันนี้นะครับเรามาปล่อยไก่ฮะ
ปล่อยไก่
ไก่ไหนดี นี่แล้วไก่ตัวที่หนึ่งมานี่ นี่มือแข่งนะครับแต่แข่งตกรอบแรก
ไม่ได้ลง
ไอ้ตามไอ้ตามมาตามมาพี่
ไปไปไป
ตามมาอันนี้ไก่ตัวใหญ่สุด บอสเราเอง
บอส
หยุดครับประมาณ
แนะนำตาชาร์ปชาโบก่อนเลย
มันนอนแล้ว
อยากขี่ม้าครับผมอยากขี่ม้า
ยัง
หมาไหนอะ
พอดีว่าประมาณหยุดหยุดหยุดพอดี
ชาชาโบไปไหนแล้ว
ไปไหนอะนะโอ้โหจริงจังมากเลย
มาด้วยกัน
ยิ้ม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 หน่อย
ตาชาโบสนใจอะไรเป็นพิเศษเนี่ย
ใกล้ๆเลยเฮ้ย
ช้ามันตั้งระบบออโต้ไว้
โอ้ไม่ถ่ายนะ
คือตอนเนี้ยโอ้เราเจอความสำคัญนะพี่แอม
แย่งแอร์เด็กครับ
มาแล้วครับพี่
เป็น
เฮ้ยกล้องมันฟ้องอ่ะกล้องมันฟ้อง
เป็นผู้ชายที่มีความสุภาพบุรุษมากมากเลยนะครับน้องคนนี้
ไปก่อนเลย
เป็นไงฮะตากล้อง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่หาดจอมเทียนนะครับ meeting ครั้งที่ 2ครับ แล้วผมก็เป็นหวัดด้วย
ครับ ทำไมครับ
ทำไมครับเพราะ
เพราะอะไรครับ
เล่นน้ำอยู่คนเดียวครับ
สว่างไว้
เดี๋ยวเราเดินเล่นกันอยู่ที่สักพักเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นน้ำที่บ้าน
เดี๋ยวพลอยู่ไหนอะ บอสบอส
รู้สึกไงกับนมฝรั่งคนเมื่อเช้าครับ
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วนี่มัน
รู้สึกยังไง meeting ครั้งนี้ครับ
รู้สึกดีมีความสุขดี
รู้สึกยังไงกับไปเรื่องข้าวกลางมั้งครับ
มันปล่อยให้มันผ่านไปพี่
So you kids want to see something really cool? Check this out.